สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี พบกัน สวัสดี
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง หนูน้อยน่ารัก เอ๊ะ แล้วเด็กๆต้องทำยังไงบ้างนะ ถึงจะได้เป็นหนูน้อยน่ารัก เฮ้ เรารีบไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าหนูน้อยน่ารักเขาต้องทำยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลย
หน่วยหนูน้อยน่ารัก เมื่อพบเจอผู้ใหญ่ เด็กน่ารักจะยกมือไหว้ พร้อมกับพูดว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ และเมื่อผู้ใหญ่ให้ของแก่เรา เด็กจะยกมือไหว้ พร้อมกับพูดว่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ เด็กน่ารักพูดจาไพเราะ ไม่พูดคำหยาบ พูดคุยกันเบาๆ และรับฟังผู้อื่นเสมอ เด็กน่ารัก แต่งตัวเรียบร้อย เสื้อผ้าสะอาด เด็กน่ารัก มีน้ำใจกับเพื่อน แบ่งปัน มีระเบียบวินัย ทิ้งขยะลงถัง ขยัน ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ ว้าว เด็กคนไหนทำได้ เป็นหนูน้อยน่ารักบ้าง ยกมือขึ้นเลยค่ะ คุณครูเชื่อว่าเด็กทุกคนทำได้อยู่แล้ว ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ